ไม่อยากถ่ายเลย
ไอโย
บ๊ายบาย ถ่ายแล้ว
ยิ้มหน่อยดิ
ยิ้มทำไม ไปยิ้มแล้วนี่ไงยิ้มแล้วสุดท้ายแล้วเป็นสุดท้ายแล้ว
ยิ้ม เวง ตูน
เกดบอกว่าไม่มีรถมารับหน่อย
ที่ไหน
ที่ไหน
ตูนทักทายมุกทักทาย
สวัสดี
ใครวะเออทักทายเขาหน่อยวะ
เดี๋ยว
เอางี้เอางี้เอางี้
มันบอกว่าบ๊ายบาย
แน่ทักทายเขาหน่อย
ทักทาย
วิว
ไม่เดี๋ยวเขาต้องไปรับไปเกตนะ
เออ
ที่บ้านมันแหละ
วันนี้มาทำงาน แดงทักทาย เม
บาย
จะไปไหนกันนะ
ไปรับเกตที่บ้าน
เออ
เราพาเกตมาหา
เออเออ บ๊ายบาย
ไอ้นี่รองเท้า
หมาหลับหมาหลับ ฮะ เดี๋ยวเขาจะไปส่งเอ็กที่รถนะ เดี๋ยวมา ทักทาย
สวัสดีชาวโลกเราเป็นดาวชาวดาวมือเรืออังคาร
จะไปไหนอะ
ขอเป็นสปอร์ตเรนเจอร์สีชมพู
มุกล่ะ
ชาวดาวจิวลิส ขอแนะนำ
ดาวจิวลิตครับ
ชาว ดาวจิวลิสแสนปัญญาอ่อน
ทำอะไรกัน
นี่
ถ่ายรูปพื้นหลัง
สวยไหม
กระดาษแผ่นนี้ยังไม่เสร็จครับท่านเหลือ
วิว บ๊ายบาย
แดด
แต่ถ้าคนเดียวเหรอ นั่งคนเดียวเหรอ
ใช่คนอื่นเขาไปกันหมดแล้ว
มาเห่าให้ฟังหน่อย เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศรอบโรงเรียนก่อนนะ ทำอะไรกันอ่ะพวกเอง
ไหม
เปิดงานของเราให้ดูดิ
ไม่ช่วยมันแอปเบลบอกตามตาโตโต
ป้า แอปแล้ว
ทำตาโตโตปากจูจูแก้มป่องป่อง สวัสดีชาวโลก
ไอ้ดูทำอะไรไม่ได้ตั้งแต่หวัดดีชาวโลกนะคะ
แป้ง
ทำอย่างกับมันเป็นมนุษย์ต่างดาวที่จะลง
มันดูเหมือนมันจะขาดเลยอ่ะ
ถ้าหากมันได้ จริงนี่ ถ้าหากเป็นจริงๆล่ะ ขอเป็นมนุษย์ชายค่ะ
เก็บขยะเลยเก็บขยะ
เอ๊ะเก็บขยะน้องต้องช่วยกันเก็บ
ตัวมาช่วยมันเก็บสิแตงน้อยมันไหนนั้นแล้วอ่ะ
ขี้เกียจลุกอ่ะ
ไม่มีคนชื่อตูนนั่นน่ะ
ดูน้ำสิพวกเราเกณฑ์เนี้ย
มันเก็บเองนะ
ที่เขียนเรื่องของเอง
ช่วยกันเก็บเร็วๆเลย
ช่วยกันเก็บ
เขาก็อยากเก็บเขาถ่ายอยู่
กินไหมกินไหม
สวัสดีพวกเราเป็นเด็กเก็บขยะ
เด็กดีทำความดีแล้วนะ
เออเขียนใส่อันนั้นน่ะ
ความดีหาไม่ได้
แป๊ะแป๊ะไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์
ถ่ายที่ไหน
ใส่เพื่อความสุข
โทรศัพท์สิแจ้งหน่อยโทรศัพท์
ฮัลโหล
ไอ้นั่นก็ไม่ได้ไปบ้าเหมือนรูปพิมพ์ราช
ถ่ายคนอื่นบ้างดิ
ข่าวอะไรดีเนี่ย
เขาไว้ถ่าย
ถ่ายหมาได้